คืออารมณ์คนเราอ่ะผมเข้าใจการควบคุมน้ำหนักเนี่ยมันก็ต้องมีการ คือถ้าเป็นมื้อที่หลุดจริงๆนะมันก็ต้องมีตัวช่วยซึ่งในที่สุดบุ๋มก็ได้รู้จักตัวหนึ่งก็คือนี่ตัวนี้ไฟทินี่ ตัวนี้เลยทำไมถึงเลือกตัวนี้เป็นเพราะว่าเขาใส่หลายอย่างมากผงไซเลียมฮัทนะคะช่วยลดบวมแล้วก็ยังมีตัวของพริกเนี่ยสารสกัดจากพริกตัวนี้ช่วยเผาผลาญด้วยนะแล้วก็มีถั่วขาวมีอะไรพวกนี้ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการ ควบคุม น้ำหนักได้ในระดับหนึ่งดีทีเดียวเลยแหละแล้วก็ ปลอดภัย จริงๆแล้ว ก็สามารถทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ทานกับอาหารได้เลย สำหรับมื้อที่อยากหลุด ก็สามารถจัดการได้ รวมถึงแน่นอนย้ำอีกครั้งหนึ่งออกกำลังกายและควบคุมอาหารก็จะช่วยให้คุณดูแลหุ่นของคุณได้นะคะ